Fuck you, fuck you.
โอ้ยเสียแป้งเอากระหมายจากปีเลย
บ่ทันได้เอากับอ้ายจักปี
เอามาคืนนี่จักดอก จักดอกเอามาคืนนี่
สาม
สามดอก
สามดอก
สบายดี เพิ่งอากา เจ้ากดแหละกดแหละบอกเรื่องกด
มาโลด
สบายดีทุกคนเนาะมาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคยเพิ่งอากอย
และ และ
และ
คำสีบ้านพีน <laughs> ออกมาทางนี้เลย
ซึ่งมื้อนี้พวกเราสิพาทุกคนไปเลาะเที่ยวเนาะซึ่งว่า ไอ้ตุ้ยมาแต่อัตตปื้อกับน้องไม่เคยเนาะ นี่เนาะ น้องไม่เคยเพิ่นมาแต่อัตตปื้อบ่ดามื้อนี้จุดประสงค์ที่ไอ้ตุ้ยมาก็คือ มาอัดเพลงมึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เป็นพี่ครึ่งได้ขี่รถใหญ่
<laughs> ย้อนเพิ่นครึ่งเนาะเพิ่นว่าย้อนเพิ่นว่าเพิ่นขี่รถใหญ่เพิ่นครึ่งเนาะ ไอ้ตุ้ยเป็นมือกล้องไงเนาะมื้อนี้เนาะเออมึงพ่ออะไรพ่ออะไรเผาครึ่ง มื้อนี้เขาสิไปหาเลาะว่าเขาสิไปตกไปเที่ยวอยู่ไสว่ามีผู้สาวหลายบ่แถวสถานที่เขาเที่ยวอะไร
เคยไปแหละ
ยังเขายังบ่เคยไปเลยมึงเคยแหละ
เคยแล้วสิพาอากอยไปแกล้งกลางมื้อนี้เนาะ
อย่าบอกแม่ เขาสิพาไปเที่ยววัด ตัวปากตัวเองเดี๋ยวนี้ทราย
ดูปากนิชานะคะ
ดูปากนิซ่ามึงจะบอกยัง
เฮาสิพาอากอยไปลิ้นกับไอ้ตุ้ยจักเด้ไปแม่น
มันเว่าคือมันมีรถนี่ได้พาก้อยไปลินที่แท้ไม่ขึ้น เอาสิพากัน ขึ้นรถเลยเนาะตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่แหละหลักสองหลักสามหลักสี่หลักยังเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เขาสิพาทุกคนให้คำซีไปเห็นคอนเทนต์นั่น หยอกสาวอยู่แกล้ง เออผู้สาวร้ายได้เพราะว่าเป็นสาวทิศ
มื้อนี้มันเป็นวันวันเสาร์เนาะ <laughs> สู้สู้อมนกว่ะ
ไปไปไป
มื้อนี้วันเสาร์ผู้สาวผู้สาวสิมาลิ้นไลน์เนาะถ้าเบิ่งเฮาสิโซสเต็ปการจีบสาวกับอากอยมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
Let's go
เสียคอย
Let's go อีกได้
Let's go บอกภาษาอังกฤษแปลว่ายัง Let's go
จักได้ยินเขาในโทรศัพท์
ไป
ขี่รถใหญ่
พวกเขาสิ ลมสาวแบบใดวะแบบใดวะเตรียมมาเลยหมุกอะเตรียมไปก่อนเบิ้งสมมติว่าคอยใช้เข่าไปน้องคอยต้องว่าไปนี่ เฮ้ยผู้สาวจะมากับไฟเฮ้ยอันนี้ก็บ่ได้เว้ยบ่ได้
สบายดี
คอยหักเจ้าเด้อโอ้ยอันนี้มันข่าวเกินไปเนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
แวนเลย
มากับไผ เออได้บ่บ่ได้บ่ได้เฮาเข้าไปเฮาต้องว่า สบายดีก่อนเนาะ
โดย
เออสบาย
เอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเพราะว่าคันเห็นผู้สาวแล้วสเต็ปมันสิมาเอง
ซ้อมเบิ่งซ้อมเบิ่งสมมุติว่ากูเป็นผู้สาวมึงอันนั้นเนาะเอาเบิ่ง
สาวจะมีแฟนแหละ
ยัง เอาไว้เอาดีๆนะโอ้ยเอาดู
ตายแล้ว
สบายดีผู้สาวมากับไผเนาะ
ไปดิ
มากะโม
อะไรเงี้ยอะไร
มากะโม
เออ
มากะโม
อืม
เพื่อนอาลีบ่เนี่ย
มีแฟนแล้ว
สาวอาลีบ่
บ่มี
อืม
เอาเลยฟงเลย
คือบ่คือบ่ตอบว่ามี
น้องโสด
วาย
ถ้ามีก็เห็นแหละ
ไปเป็นเป็นเมียอ้ายซะ
มันแรงเกินไปเสียบ่เอาเอาดอกไปพ้อกันอยู่แก่งเลยเนาะว่าสิเป็นอะไรเป็นอะไรฝากติดตามพวกเราเลยเนาะ
ครับอาลีเนาะ
เราจะไปเอาอลีก่อนทุกคนเขาได้กล่องปริศนาเนาะซึ่งว่ามันตกลงมาแต่แต่ยุ่นเนาะยุ่นบ่เชียวเขาจะเปิดให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นอีหยังอยู่ในเนาะบางทีมันเป็นระเบิดบางทีมันเป็นค่ำก็มีเนาะเขาอยากรวยทางลัดซึ่งกล่องนี่แม่นฝากมาตั้งแต่นครเนาะนครดูไบ
ปังคนอันนครหลวงเวียงจันทน์
นครนี่ เออนครหลวงวิจังกับนครเขาจะเปิดเบิ่งว่ามันมีหยังอยู่ทางในบางทีมันมีระเบิดก็มี
วาย
คนนี้ยังถ่ายหลุดเพมอยู่ประดัดโปรดักชั่น
รถปิ้งเด้
รถติ้งนะตอนนี้เอากำลังเปิดโอ้
อืม
ลูกซองแล้ว
มากับพัวเขาก็ห้องพูด
ห้องใจซื้อเพิ่นเขาได้ยินนี่จับไม่นี่
เบิ้งบ้านนี้ก็ได้นะนี่เบิ้ง
เอาจะ เอาจะเปิดเบิ่งเนาะโอ้ทุกคน
วาย
กองพ่อ
กุชชี่
กดสี่อีกได้
กุชชี่อีกได้นี่
โอ้
โอ้ก่อยรวยเกิน
มา
ดึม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 
แทมแทมแทม Happy birthday
โอ้มันโมเป็นวันเกิดกูนี่เนาะโอ้
ยังขนมปัง
ยังดีอยู่ทางในจับดูลุยอีกได้กล่องสลูเลย
ก็มีอีก
เฮ้ย
ก็มีการอีกด้วยนี่
สลิปมือสองแน่นอนเขาว่า
ก็เปิดได้เนี่ยสิ
แวนต้า
อ้าว
เลยอย่างนี้
โอ้มียังนี่นะ
ว้าวทุกคน
ใหญ่กว่าหนาครับสีอีก
อันนี้แว่นแรปเปอร์ตัวนี่เนาะหน้าตาเขากับหมอกับเพลงจีห้อยไปใส่แว่นแรปเปอร์บ่ได้ดอกโอ้สิเสืออีกก่อนหนึ่งเปิดได้ได้นี่เอาสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่คือคือกล่องปริศนาที่เขาซื้อเองนั่นแหละโอ้ยเขาบ่ได้เว้านะโอ้สิ
เบิ้ง
ใส่แล้วดูแพงขึ้นมาเลยใส่เบิ่งเฮ้ยกูซื้อกูใส่ก่อน นี่แหละท่านผู้ชมแรกๆก็อบอุ่นเนาะหลังๆมาอบเอาเบิ่งเอานี่อบเอาบ้านยังเลยแรกๆมาแบบคนอยู่หลายคนมันอบอุ่นติเนาะบัดหลังๆมาติ
เป็นนี่นะบักนี่มันมาจากไสนี่นะ
อบเอา
ฮะ
นี่นี่บักเสื้อแดงมันมาจากไส
รุดมา
อาลีกันนี้เมียเนาะอาลีสบายดี
สบายดีมันนี่มีมีเมียมาดินเนาะมันนี่เนาะเออ
อาลีกันนี้เมียทุกเทื่อแหละแต่ก็มันเมียบอกกับบ่ลาบ่จำเนาะอาลีก็เป็นคนขี้ดื้อแน่เพิ่นว่าเนาะ
คนมันทึน
ห้ามก็บ่ได้ดอก
อันนี้แล้วอันนี้แหละคือดังที่เพิ่นว่า
ว่า
เดือนสามบุญเขาจีเดือนสี่บุญบังไฟเจ้าสิอุ้มลูกไห้ล้อมหัวป่าบังเยา
<laughs>
บอกอย่าเมียแต่น้อยบอกอย่าเมียแต่น้อยสิแล้ว
น่ะ
เออแม่ในเวลาเท่าไหร่เมียนี่เมียนี่เป็นราคาถือถือทุกอย่างเนาะ
คือว่า
มันบอกยังมาเป็นว่ามันถือ
มึงอะเป็นคนผิด
เออไม่ก็ผิด
เออเอาเนาะเจอกันแกล้งกวาง
กลาง
กลาง
เออกะลินมุกเนาะ
เอาเอาตัววอออก
กวางเอาเนาะทุกคนเจอกัน
ไป let's go
เอ อ
โอ
let's go เลย
let's go
้
นะ
ว่าไปอินเตอร์อินเตอร์อีกมอนี่
แล้วเบื้องหน้านี่จะคือคนขายลาบตอนนี้เขาแวะเติมฝรั่งกินข้าวกันเนาะซึ่งว่าเฮาอันมาแวะกินอยู่ห่านใช่ว่าอยู่อยู่บ้านนั้น
ลุกกันลง
บ้านดงเกาะโลงดงกะโลงดงกะโลงเนาะเฮากินตำมักแตงแล้วก็ปิ้งซีนเนาะให้เบิ่งดูเสียวนี่แหละพวกเฮาเติมพลังก่อนเพื่อว่ามีผู้สาวหลายๆคนอันนี้ปิ้งซีนยังอันเนี้ยชิ้นงัวชิ้นควายนี่แหละประมาณนี้แหละชิ้นหมูเนาะเออเจอกันแกงก้างนี่แหละห่านนี่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไสก็อยู่บ้านดงกะโลงคือเก่าแต่ว่าบ่ฮู้ห่านหยังนะห่านอาตีแถวข้างๆกันปตทไปทั่วที่อ่าบ่แม่นเว้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นยังยังยังมึงยังบ่หยุดนี่แหละเนาะเฮามากับทีมงานแบบว่าแบบมาแบบเขามาเต็มเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งแต่ละตูบเด้อพวกตูมนั่นตูมนั่นก็เต็มอยู่นี่ก็ทีมทีมงานก็เด้งอะไรนี่โอ้คนมาโคตรคักเลยเห็นบ่บรรยากาศอยู่แก่งก้างอยู่ประเทศลาวเนาะอยู่นครปากเซ่นี่แหละแขวงจำปาสักพ่อลูกพ่อเมียพาพาเมียมาเล่นว่าซั่นซะวันเสาร์อาทิตย์พาลูกมาอาบน้ำนี่แหละอาบน้ำแบบเย็นเย็นเย็นแบบสบายสบายนี่เห็นบ่โอ้โคตรคักเลยพี่น้องโอ้นี่แหละพากันมาอาบน้องอาบน้ำน้ำกับน้ำซีโดนนี่แหละเย็นสบาย เห็นบ่แต่ละตูบเข้ามา มาแบบผู้บ่าวผู้สาวบ่สินะนี่นะนี่เห็นบ่นี่แหละนี่คักคักคักเย็นสบายน้ำก็เย็นสบายได้นี่แหละฮัมนี่แหละเขาพาพาลูกหลานเขามาลิ้นเนาะจะเบิ่งพุ่นโอ้ยูทูบคัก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 สุดยอดเลยอาลีอาลีกับเจ้าซีไปสัมผัสมีหัวแล้วก็เป็นอาลีไปสัมผัสเลยนี่แหละบรรยากาศก็อยู่แบบโอ้ยผู้บ่าวผู้สาวเข้ามาเห็นบ่เขาอันพาลูกพาเมียเข้ามาบรรยากาศโคตรดีเลยนะน้ำก็เย็นสบายน้ำโคตรเย็นสบายเลยอันนี้เห็นผู้บ่าวผู้สาวบ่ได้เด้สองคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เจ้าซีแกหนาวเลยเนาะอาบน้ำโคตรหนาวเลยสัมภาษณ์เขาบ่เล่นน้ำ <laughs> นี่เนาะอ้าวเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเฮ็ดกัน
มึงคือมาเหยียบหนากูเลย
เออเยี่ยมนามันเลยซะอ่ะเยี่ยมนามันเลยซะอ่ะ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  <laughs> กูจะเก็บไว้เด้อบ่แม่นว่าบ่มีไผเอา
กันไม่เห็นเหยียบปากกูเลยซะว่าสิ
เหยียบหนากูเลยช้า
มีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่บ่
เฮาสิตอนนี้นะอากอยไปเข้าห้องน้ำตอนนี้คำซีที่สิเป็นตัวแทนนะคำซีสิเป็นตัวแทนเนาะสิไปสัมภาษณ์ผู้สาวอ่ะมีแฟนละบ่มีแฟนละไปงานเป็นแฟนมีสู้มีแฟนควงแขน
มีสู้มีแฟนควงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้าอีหลีเบิดใจของบักอาย ต้องเฮ็ดแบบใดจังสิได้เจ้าเสยสมลม
สบายดีอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านโนนสว่างเมืองยออยู่เมืองยอ
ฮะ โอ้ยโอ้ยอยู่บางยอสาวบางยอเอาคนอยู่บางยอคือกันเลยนี่มีแฟนหรือบ่นี่
ย่างโสด
อ่าโสดบ่ไอ้ก็โสดคือกันลีโสดโสดลีบ่นี่
เอาแท้
ไปเป็นเมียอ้ายซะ
อุ้ยมันจะคือเหรอ
อันนี้ผู้นี้เออเออซื้อยังก็
ปูนา
ฮะ
ปูนา
ซื้อปูนะอันนี้อย่าบอกได้ปูทะเล
อุ้ย
บ่แม่นบ่
ຊື່ອິນ
ซื้ออินน้องอินน่ะอยู่บ้านเดียวบ่หมู่ได้ชายอยู่บ้านใดเนาะ
อยู่หลักสาม
อยู่หลักสามหลักสามแถวแถวใดเนาะ
โสกำนวย
ฮะ
โสกำนวย
โศกอำนวยเนาะแฟนมันเอาบ่เอาง่ายๆยังคือยังบ่มีแฟนแม่นบ่
บ่โสด
ฮะ โสดอีหลีเป็นแฟนกับอ้ายเนาะเนาะ
อันก็เป็นอันก็เป็นอันก็เป็น
เอาสิไปถ่ายรูปน้ำกระเจ้าบรรยากาศอยู่นี่มีแต่เด็กๆ เอฟ ซี เป็นเด็กหน่อย
ไม่ไดีนั่นเนี่ย
มา
ไม่ไดีนั่งมาเนี่ย
มี ไปใส่
ไม่ได้น่ะ
นี่แหละมีแต่เด็กๆมีแต่เด็กๆ เอฟ ซี ยิ้ม
อ้าวพ่อก็ไม่ดินเนี่ย
ไปเล่นใส่ขึ้นหลังพี่จะไปขึ้นทางหลังนี่แหละเนาะอยู่นี่แหละสถานที่เบิ่งเอา
ฮัลโหล
สถานที่แก่งก้างเนาะ เอฟ ซี เอามีแต่โต้น้อยๆ
หอยปิ้งมาก่อน <laughs> ปิ้งก่อนสบายดี
อากอย
<laughs>
อากอยเป็นคนหักเด็กหน่อยเนาะมีแต่เด็กหน่อย
เลย เออ เล็กหน่อยหักมึงหลายเกิน
ผู้สาวบ่มีเลย
ก้อย
ด้วย
ถ่ายคลิปเป็นนะ
แมน
เพื่อนฮะเห็นเหรอ
มีแต่เด็กหน่อยเดี๋ยวนี้
ว้าขอยเห็นหิน
เด็กหน่อยสิตบหัวเลยเนาะ
มาไง
เด็กหน่อยจะสิตบหัวเอาเลยเบิ้งนี่นี่แหละ
บ่บ่เลยมา
มีแต่ลาวมาฝรั่งบ่มาแฮ่โดยเสื้อเหลืองชื่อหยัง
ชื่อฟ้า
ชื่อฟ้ามีแฟนแหละ
บ่มี
บ่มีแฟนอ้าวมาน่ะไผนี่หั่น
มานำเอื้อย
ผัวจักปีเลยจักปีเลยฮะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเฮาคือสิสัมภาษณ์กันบ่ได้แหละมีแต่เด็กๆด้วยมีแต่เด็กๆไปใส่แบบนี้แหละเฮาบ่อยากออกจากตู้เสื้อก็สิขาดเบิ่งนี่เอาสบายดีเอ้ย
สบายดี
ไอ้สัมภาษณ์ก่อนแป๊บหนึง
มึงตายมึงตายก้อยมึงตาย
ตายสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็บ่ได้สัมภาษณ์นี่ตายเด้บ่เป็นว่าสิเสียบ่คัก
ไม่จะมา
นี่แหละ
ฟักจูฟักจู
โอ้ย fuck you เอ้ยชื่อหยัง
ชื่อแปง
ชื่อแป้งเอากระหมายจากปีแหละ
บ่ทันได้เอาก็อายจักปี
เอาเมื่อคืนนี่จักดอกจักดอกเอาเมื่อคืนนี่
สาม
สามดอก
สามดอก
<laughs> บอเบิ่งเนี่ยอย่าห้ามอย่าดึงเสืออ้าย มาสิถ่ายบรรบรรยากาศในเบิงเด้อ บรรยากาศแต่ละบ่อนนี้บ่ เขามากับลูกกับเมียเขา น้องเมื่อเด้อวันนี้เด้อ น้องเมื่อก่อน เด้อ โอเค นี่แหละบรรยากาศ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีน้องคนดีออกมาม่วนนำกันเกี่ยวกันแน่ออกมาเกี่ยวกันแน่
บรรยากาศตามตูบ อาลีจากเดเคซี่ นี่แหละอาก้อย
ฮักเจ้าแท้และอยากให้แม่ละมาขอสิได้บ่พอสิได้น้องบ่อ้ายนี่น้อฮักเจ้าแท้น้อฮักแท้น้อฮักเจ้า
ภาพเต็ม นี่แหละผู้สาวกะ
แท้น้อ
โคนงามแห่งนี้นี่เนาะ
หักเจ้าแท้นอคนงามเป็นแว่นมีสู้มีแฟนควงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้าอีหลีเบิดใจของบักอายต้องเฮ็ดแบบใดจังสิได้เจ้าเสยทรงลมสาวบ่เป็นขี้เล่นแต่จริงใจมีแฟนแล้วบ่อายอยากเข้าไปเคียงกายใจอายหลายมีแฟนแล้วไปโอ้น้องสบายมาหักกับอายมานอนข้างไกลแล้วเจ้าสิฮู้
โคตรงามเลยนะ โคตรเมื่อยเลยนะบรรยากาศเด้อชิทายลงมาจะหน่อยเด้อ นี่แหละ บรรยากาศโคตรดีเลยนะ ผู้นางอยู่เทิงพอโต โคตรม่วนเลยนี่บอก
มีแฟนแล้วบ่อยากเข้าไปถามอีหลาคนงามเจ้าอยู่บ้านใดอ้ายนี่อยากฮู้จักออกมาคืนนี้เจ้ามากับไผ
บรรยากาศก็ดีดี นี่
ถึกใจอ้ายแท้ๆมาฟ้อนรำวงสารวันตังหวายออกมาเกี่ยวกันออกมาเกี่ยวกันบ่ต้องอาย
ใส่ มีทั้งงัวหน่อยงัวใหญ่นี่แหละ
มื้อนี้มื้อดีที่ได้มาพบแก้วตา คนที่อ้ายไปหาก็คืออีหลาคนงาม
แหล่งท่องเที่ยวแก่งก้าง
เพิ่นผู้แก้มอองตองอยากเข้าไปลองเข้าไปถามถ้าบ่มีไผห้ามอยากให้มาม่วนนำกัน
นี่แหละบรรยากาศนี่
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีน้องคนดีออกมาม่วนนำกันเกี่ยวกันแน่ออกมาเกี่ยวกันแน่
อันเนาะมาว่ากันนี้เขาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อนี่แหละเอามาให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่คือบรรยากาศแก่งก้างเนาะมาหอดกันนี้เขาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้มันวุ่นกันโพดเออกระทึกลึกน้อง
ฮักเจ้าแท้และอยากให้แม่
ไปไปไปกลับเอ้ยผู้สาวนี่ ยิกกล่องเบิ้ง อือ
เป็นจังน้อนี่ เปลี่ยนซิมนะที่จะสิ
อันนี้ไก่รถจอด จอดรถไก่พวกเล่าซื่อๆดอก พวกเขามาให้ตีบักลีก่อน
ฮะ สำหรับผู้สาวเด้อ ผู้บ่าวเขาบ่ได้มาคนนมใหญ่ดอก
เขามักยัง
แค่หัวนม